เนี่ยทุกคนดู ตอนแรกแพรแต่งตาแบบปัดมาสคาร่า เนี่ยลบออกนะปะอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแพรใช้ เพราะว่าแพรแอบซุ่มใช้ค่ะ แล้วคิดว่าเออถ้ามันดีก็ค่อยเอามารีวิวที่หลัง ขวดที่สองแล้วนี่คือขวดแรก อันเนี้ยหมดแล้ว สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมาทำคลิป Night Skincare Routine นะคะแบบอัปเดตให้ดูห่างจากคลิปที่แล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้ว ก็เลยจะมาทำอัปเดตให้ดู เพราะว่าสกินแคร์ที่ใช้ต่างๆ ก็มีบางอย่างที่แบบถูกเปลี่ยนเป็นน้องใหม่ขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็บวกกับอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แพรรักษาสิวอยู่ สิวอะมันกลับมาขึ้นหน่อยๆนึง ถ้าเกิดใครไปตามอินสตาแกรมแพรก็จะเห็นบ่นๆอยู่ในอินสตาแกรมนะคะ
อันนี้ก็คือแบบแพทจะเน้นแค่สกินแคร์อย่างเดียวแล้วกันเนาะอย่างแบบคลิปที่แล้วที่เป็น night routine ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยที่ก่อนนอนต้องเลี้ยงแมวกล่อมแมวเอยอะไรเอยทุกวันนี้ก็คือยังทำเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการลบเครื่องสำอางออก แล้วก็ช่วงเนี้ยก็คือ ช่วงนี้ก็คือแพรอะก็ได้มีการเปลี่ยนมาใช้ cleansing ตัวใหม่นะคะ ก็คืออันนี้ Doctor Pong Natural Extract Cleansing Oil นะคะ ขอออกตัวก่อนว่าทางแบรนด์ส่งมาให้แพรใช้ก็จริง แต่จะบอกว่านี่ค่ะ ขวดที่สองแล้ว อันนี้คือขวดแรกที่เขาส่งมาให้ อันนี้ก็คืออีกขวดหนึ่งที่แพรแบบใช้ต่อเองนะคะ ป้ายยาตรงๆเลยว่าชอบมาก เพราะว่าใช้แล้วอ่ะ ก็คือแบบหน้าดีขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง cleansing oil ตัวเนี้ยก็คือควรค่าแก่การใช้ในช่วงที่แบบรักษาสิวมาก เพราะว่าตัวเนี้ยก็คือแบบว่าเอามานวดนวดที่หน้าแล้วก็ล้างออก มันก็ไม่ต้องใช้สำลี แล้วเวลาแบบใช้สำลีอย่างเงี้ย มันจะต้องเอามาขูดๆเสียดสีกับที่หน้า ซึ่งก็อาจจะทำให้ผิวหน้าเราอ่ะมันสูญเสียความชุ่มชื่น แล้วก็เกราะป้องกันของผิวหรือว่าเซลล์ผิวชั้นบนอ่ะ บางทีมันก็จะโดนขูดออกไปด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะบอบบาง แล้วก็แพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิว ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคลินิกที่แพรเคยไปรักษากับเขามา ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมานะคะ ไปกดสิวเลเซอร์สิวอะไรต่างๆ ตัวนี้นะคะก็คือไม่มีสารก่อระคายเคืองอะไรเลย ไม่มีพาราเบน สบู่ แอลกอฮอล์ น้ำหอม แล้วก็สี แล้วก็ cleansing oil ตัวเนี้ยเขาเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งมันจะไม่อุดตัน ไม่ทำให้เกิดสิว แล้วก็เวลาใช้แล้วเนี่ย พอล้างออกอ่ะ มันจะไม่ทิ้งความมันตกค้างบนผิวของเราด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้มีรีวิวใน Twitter แบบเยอะมาก แพรใช้มาประมาณแบบเดือนกว่าๆจะสองเดือนแล้ว คือแพรใช้แล้วก็มีความแบบเออชอบมันก็เป็นวิธีการลบหน้าที่แบบง่ายมาก ก็คือช่วงเนี้ยสำลีแทบไม่ค่อยได้ซื้อเลย ตอนแรกแพรคิดว่าล้างแล้วมันจะไม่สะอาด แต่ว่าพอแพร ลองเอาอันเนี้ยมาลบเครื่องสำอาง แล้วแพรก็ลองแบบใช้ micellar water เอาสำลีมาเช็ดดูอีกที คืออยากจะรู้มันออกไหม แต่ปรากฏว่าเออ ก็ออก ก็คือมันก็แบบล้างสะอาดด้วย แล้วก็แบบถนงถนอมผิวหน้า อันนี้นะคะบอกเลยว่าต้องลอง ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหา cleansing อยู่ ไม่ว่าจะแบบถนอมผิว รักษาสิวอะไรต่างๆ แนะนำว่าให้มาลองตัวนี้ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่ Shopee กับเพจ Facebook ของเขาได้เลยนะคะ อันนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งมันไม่ได้แพงเลยนะ ขวดนึงเนี่ย เห็นเล็กขนาดนี้ก็คือใช้ได้ประมาณแบบเดือนกว่าๆเลย คุ้มมาก แล้วก็นวดๆได้เลย นี่ทุกคนดู ตอนแรกแพรแต่งตาแบบปัดมาสคาร่าบนล่าง กรีดอายไลเนอร์อะไรต่างๆ เนี่ย ลบออกนะปะ นี่นะคะ พอแตะน้ำเล็กน้อยแล้วก็มานวดต่อที่หน้า มันก็จะกลายเป็นแบบน้ำนมนะคะ พอเราถูๆนวดๆไปเรื่อยๆจนมันเริ่มสะอาดแล้ว เราก็ใช้น้ำเปล่าล้างต่อได้เลยนะคะ ล้างออกเสร็จแล้วเรียบร้อย พอล้างเสร็จแล้วอ่ะ คือผิวหน้าก็ชุ่มชื่นมากๆ แพรมีขั้นตอนที่จะต้องทำเพิ่มก็คือการใช้ Benzac เอามาทาไว้ก่อนนะคะ ก่อนล้างหน้า นี่นะคะ นี่ก็คือ Benzac โฟมล้างหน้าที่แพรใช้ก็คือ Kiehl's Calendula จริงๆอ่ะแพรก็เคยแบบเปลี่ยนไปลองใช้ตัวอื่นแล้ว แต่ว่าตัวสุดท้ายที่กลับมาตายรังก็คือ Kiehl's ตัวนี้เลย รักน้องมากจริงๆ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สระผมด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทาสกินแคร์กันนะคะ การเรียงสกินแคร์ของแพรอะแพรไปหาแบบอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมา ควรจะเรียงจากเหลวไปข้นนี่นะคะ อันแรกที่แพรจะใช้ก็คือเป็น Clinda-M อันนี้ อันนี้มันก็คือจะเป็นเหมือนแบบยาแต้มสิวนะคะ จริงๆอันนี้คือแพรก็แต้มแบบเช้าเย็นเลย ตัวนี้มันก็จะมีความแบบแต้มแล้วก็จะมีความแสบๆ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเจ็บแต่จบอะคือมันแสบก็จริงแต่ว่าแต้มแล้วก็มีความยุบไวมากตัวนี้ มันจะเป็นแบบลักษณะน้ำใสๆ นี่นะคะ พอแพรแต้มเสร็จแล้ว ก่อนที่แพรจะไปทาตัวอื่นอะแพรก็จะรอให้มันแห้งก่อน แล้วแพรค่อยไปเริ่มทาแบบพวกสกินแคร์ตัวอื่นนะคะ อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแพรใช้ เพราะว่าแพรแอบซุ่มใช้ค่ะ แล้วคิดว่าเออถ้ามันดีก็ค่อยเอามารีวิวทีหลัง ตัวนี้คือ Pure Drop นะคะ เป็นเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวเรา ที่ไม่มีพวกแบบพวกน้ำหงน้ำหอม พาราเบน ซิลิโคน อะไรต่างๆ อะไรพวกเนี้ยไม่มีเลย ก็คือเป็น night routine จริงๆ เพราะว่านี่ก็คือขวดที่สองแล้ว นี่คือขวดแรก อันเนี้ยหมดแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการแบบบำรุงใต้ตาของแพรนี่ Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Concentrate Matrix นะคะ ตัวนี้เป็นตัวออกใหม่ของเขาเลยตอนแรกที่แบบแพรเคยเอามาให้ทุกคนดูคือแพรจะใช้เป็นกระปุกใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบตัวออกใหม่ ซึ่งจะมาในรูปแบบขวด แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีความเข้มข้นกว่าตัวแบบกระปุกนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากให้เห็นผลเรื่องริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็จะเห็นผลดีกว่า ต่อไปนะคะแพรก็จะใช้ไอตัวแต้มสิวสมุนไพรตัวนี้ อันนี้คือแบบซื้อเองใช้เองอะไรเองนะคะ เป็นขวดที่สามในชีวิตแล้ว เอาสิวอยู่ไหน นี่นี่ สิวเนื้อนี่เพิ่งแตกตอนล้างหน้าเลยนะเนี่ย และทั้งหมดนี้ก็คือ Night Skincare Routine ของแพรนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie.